อีไปไหนอัน เห็นหมอป้าไปจังโอ้
ไอ้เลย
อีไปไหน
ฮะ
อันน่ะอีไปไหน
อีไปไหน
เห็นป้าจัง
ผ้าแต่ไม่ได้นุ่งอยู่กัน
อีไปไหน ค่ำแล้วค่อยไปตา ไปไว้ไป
อย่าโยนมาโยน เอามา
แล้วไปไหนเหรอ บ้านอยู่นี่
ไปเอามา
ดอน แล้วอีกอย่าลงไปตารถชน เอาไปไหว้ไป
โอ้ย ลูกแม่ได้ มึงหามาทำข้าวกู
แล้วไปไหน ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ อย่าไปนั่น ไอ้เลยเอาร่างไม่ได้ ไม่ต้องไป
ไปไม่ได้ ไม่มีใคร
ไม่เอาไปแล้ว
รถเพเนาะ
ฮะ
เห็นมานูแลรถตา นูแลรถเต็มเนาะ
มันไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว ค่อยไปวันหลังตา
ฮะ
ค่อยไปวันหลังตา ค่อยไปวันหลังค่ะ แต่รถนูเต็มโน้นนู อ๋อ ป้าไปไหนนี่
การนี่ทำเนื้อไอ้ของไอ้ของ